สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกับผมครับ ขุมทรัพย์พญานาคครับ เอฟ ซี แฟนๆช่องนะครับวันนี้จะพา แฟนๆช่องนะครับไปติดตามอาจารย์ม้วนนะครับอาจารย์ม้วน ให้เลขเด็ดเข้าทุกงวดนะครับแล้วก็ช้าง น้องแป้งน้องแป้งนะครับคุณผู้ชมเราไปดูกันครับอาจารย์ม้วนกับน้องแป้งนะครับก็ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขคำนวณอาจารย์ม้วนจะได้ตัวไหนงวดนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมติดไปติดตามเลยนะครับ
ที่ทางเราได้ถามว่าน้องแป้งอายุกี่ปีเนาะ
ครับ
นะครับสิบเก้าปีนะครับผมบางท่านก็จะ
แป้งก็ให้โชคนะครับ
เอาน้องแป้งไปจับเป็นตัวเลขก็น่าจะมีโชคกันสำหรับงวดที่ผ่านมา
น้องแป้งครับผม ช่วยอาหารน้องแป้งหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
ขอบคุณซีนะครับเนาะที่ได้
อ่า
ผล
ให้น้องแป้งครับขอบคุณหลายๆครับ
น้องแป้ง
ครับอาจารย์ม้วนก็ขอบคุณเอฟ
อาจารย์หมดแล้วก็
ซี ทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่ทุกท่าน
โอนเงินมาช่วย ค่าอาหาร
น้องแป้ง
ตอนนี้ท้องท้องอยู่สี่
น้องแป้งก็
ห้าเดือนหกเดือนเลยครับ
ห้าเดือนนี่บ่
ครับห้าเดือนนี่แหละครับผม
ห้องบ่
ผสมพันธุ์
ผมคิดว่าผสมพันธุ์มานะครับผม
กำลังทับกำลังทับ
นาที
ครับ
นะครับถ้าถ้าภาษากลางเขาเรียกว่ากำลังผสมพันธุ์ได้ห้าเดือนนะครับผมถ้าภาษาอีสานก็เรากำลังทับเนาะกำลังทับได้ห้าเดือนแต่ยังไม่มีอาการหมายถึงว่าจะติดไม่ติดยังไม่ทะลุนะอาจารย์
ครับ ครับผม ครับผม
ครับต้องรอประมาณกี่เดือนถึงจะได้รู้อาจารย์หรือต้องสังเกตไปเรื่อย
ประมาณ สองเจ็ดไปเรื่อยครับห้าหกเจ็ดเดือนนี่แหละครับผม
ครับ ครับเราต้องสังเกตอาการไปเรื่อยเพราะว่าช้างนี้จะมีอายุตั้งครรภ์ประมาณสองปีครึ่งนะครับผมหรือสิบแปดเดือนสิบเก้าเดือนนะครับผมตามการตั้งครรภ์แต่ละตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
เออ ครับ
บางท่านก็ว่าช้างนี่ตั้งครรภ์ตั้งท้องกี่เดือนกี่ปีนะครับผมแต่ขั้นต่ำก็ อย่างน้อยก็สิบเก้าเดือนขึ้นไปนะครับผมสิบเก้าเดือนขึ้นไปนะครับ
ปีนะ
เกือบสองปี
ครับ
บางบางบางเชือกก็ มากกว่านั้นแล้วแต่เชือกเนาะอาจารย์
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็
อาจารย์อาจารย์ที่ออก
ช่วงพักเที่ยง
ทั้งสี่แหละครับเศร้าก็สวยๆแล้วก็พัก กินข้าวแล้วก็นอนสักคืนหนึ่งก็ไปต่ออีกครับผม
ไปไปจักเดือนครับจังสิได้กลับบ้าน
นี่แต่ว่าโควิดนะครับผมแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะ
เพราะว่าอยู่ทางสุรินทร์เฮากับบ่มีอาหารสร้าง
บ่ได้เฮาให้ให้ลงผมก็ลงบ่ให้ลงผมก็ไปเรื่อยๆสินะครับ
เอาก็หาอาหารให้
เออตั้งเลี้ยงสร้างไปในตัวครับ
เพราะว่าอยู่บ้านกับบ่มีอาหารเนาะ
ครับผมเข้าใจอยู่ว่าโรคมันจังซี่เนาะเข้าใจอยู่ครับมากๆอยู่เพิ่นก็บอกดีอยู่ทางบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮานะครับ
อันที่เขาว่านี่ก็ไอ้น้องสาวหรือน้อง
เออผู้ใดมีน้องสร้างไว้อย่างดีเด้อครับเด้อเป็นสิริมงคลครับผม
ลูกสร้าง
ค้าขายจะได้รุ่งเรื่องครับผม
ลูกสร้างน้องสร้าง
ตอนนี้น้องสร้างตะกรุดลูกสร้างมั้งเนี่ย
นะแต่ก็น้องสร้างเลยครับผม
ถ้าใครไม่ถือไว้นะ
ครับดีดีดีครับผม
ก็เป็นมหามงคลหมดยังไงครับ
มหามงคลครับผม
เป็นโชคลาภ
ครับโชคลาภครับขนาดว่าน้องแมวหน่อยๆยังมาดีแล้วน้องสร้างใหญ่กว่าน้องแมวครับผม ครับดีมากๆเลยครับ
ถ้ามีใครได้พกตินติดตัว
ครับเฮาแบบว่าเฮาต้องศรัทธาทำไหนจังเกิดรูปภาพครับ ต้องศรัทธาด้วย
ครับคันสนใจกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเนาะครับเนาะ
เออ หน้าจอนั่นแหละครับเอาเลยครับผม
ครับคันสนใจเบอร์โทรจะอยู่หน้าจอนะครับท่านผู้ชม
เบอร์โทรหน้าจอครับ
ครับ โทรเข้ามาได้เลย
สองปีเนาะครับ
มันจังได้มากครับน้องแมวว่าน้อยๆว่าดังขังๆนะครับน้องสร้างใหญ่กลัวเด้อพี่น้อง อันนี้เสื้อบ่เสื้อกันแล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะ
พุทธคุณหลายกว่า
พุทธคุณดีมากๆเลยครับผม ลองใส่เบิ้งเออจะว่าดีเลยครับ
กับน้อง
เดิมครับตามเหมือนเดิมนะครับผมฟันธงคือเก่าครับ
เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเพิ่นอยากให้ตามให้เนาะ
ครับรอบสามรอบสามครับ
ไกลยังไงกัน
สายก่อนเด้อจะเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วครับ
ฮัลโหล ครับ
เดี๋ยว ตัวเลข
ว่าจะไหนครับผม
สามตัวของอาจารย์ม้วนนะครับเดี๋ยว
ฮะ
รอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจารย์ม้วนจะ
ว่าจะไหน
ให้นะครับ
โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งคลิปครับเบิ้งคลิปเด้อพี่น้อง
ถ้าเบิ่ง
เออเบิ้งถาเบิ้งคลิปครับ
ถ้าเบิ่งในช่อง YouTube
ท่อง YouTube เลยท่อง YouTube เลยครับผม ครับครับ ครับสวัสดีครับผม
นะครับผมก็มี เอฟ ซี ของอาจารย์ม้วนก็โทรเข้ามาไม่ขาดสายนะครับผมบางท่านอาจจะโทรเข้ามาหาอาจารย์ม้วนแต่ไม่ได้รับสายเพราะว่าอาจารย์ม้วนก็จะติดสายแบบนี้แหละครับ บางทีก็แบตหมดนะครับเพราะว่าอาจารย์ม้วนแกค่อนข้างที่จะอยู่ในป่ามากกว่านะครับผมไม่มี
เออผม ในป่าในตรงในทางนี่แหละครับผม
อาจารย์ไม่ได้รับก็ไม่ว่ากันเนาะ
ใช้ไฟ นะครับท่านผู้ชม
เออไม่ว่ากันเด้อครับพี่น้องเออไม่ว่ากันไม่ว่ากันครับ
โทรเข้ามาเยอะนะครับ
นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะช่วย
ตัวเลขก็ดูที่
ค่าอาหารช้างน้องแป้งนะครับผมเดี๋ยว
ช่อง YouTube นะครับ
เบอร์โทรและเลขที่บัญชีเลขที่บัญชีนะครับผมเราจะขึ้นให้อยู่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมก็ โอนเข้าไปได้เลยนะครับเลขที่บัญชีของอาจารย์ม้วนนะครับผมถ้าท่านใดอยากจะช่วยเป็นค่าอาหารค่าเดินทางหรือ เป็นน้ำใจให้กับอาจารย์นะครับผมหรือช่วยอาหารน้องแป้งนะครับผมอาหารช้างนะครับผมก็เลขที่บัญชีที่อยู่หน้าจอนะครับผมก็โอนผ่านเข้าไปได้เลยเด้อนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขสามตัวของอาจารย์นี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับ
สาธุแป้งเอ้ยน้องแป้งเอ้ยขอให้ออกสามตัวตรงๆเด้อครูบาอาจารย์สาธุสาธุเด้อออกเด้อซอยเหลือ
ครับ
เอฟซี ครับ
ต่อจากนี้ไปให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ผู้ตกถูกได้ยากครับซอยเหลือเพิ่นครับ
เตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดเด้อ
เออพอมีเงินซื้อ
ซีแฟนช่องเตรียมสมุดปากกา
พอมีเงินซื้อทำบุญทำทานแน่นอนเป็นว่า
ครับ
ขึ้นตัวเลขให้นาน
เออบ่ได้ให้งมง่ายเด้อครับผมบอกบอกผมขอย้ำว่าบ่ได้งมง่าย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับลังเทียมันก็
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ออกมาตรงๆก็คือว่าว่าง่ายๆว่ามันฟุกไปเลยเนาะ
ครับผมแมนมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ของอาจารย์ม้วนนะครับ
เออส่วนส่วนมันคนบ่ได้งมง่ายอย่างดอกครับ
เป็นสูตรคำนวณ
เตรียมเลยนะครับเตรียมสมุดปากกาเลยนะครับจด
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับผม
จะโทรไม่นาน
เตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดนะครับผม
ไม่นาน
ครับ
ทางเราจะไม่ขึ้นตัวเลขให้นานนะครับให้ท่านผู้ชม
แคปหน้าจอ
อ่าพร้อมยังครับผม
เตรียมปากกานะครับผม นะครับ
เรานำเสนอเพียง
ครับเว้าต้นหาน้องเปียกนี่ละ
ครับผม
เออมันยัง
มันมันต้องขัง
ต้องขังครับเหมือนเดิมครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมครับผม
เตรียมนะครับผม
อ่าเตรียมพร้อมยังครับผม
เตรียมสมุดปากกาดินสอ
สามตัวงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มุ้ย
อาจารย์ ได้ตัวไหนครับ
อ่า ห้าหนึ่งศูนย์ครับผม
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งสามหนึ่งครับผม
หนึ่งสามหนึ่ง
หกสี่สามครับผม
หกสี่สาม
เจ็ดหกเจ็ดครับ
เจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ด
สี่เจ็ดหกครับ
สี่เจ็ดหกนะครับ
ไอ้เลขหางสองตัวนี่มันมาคนละทางนะครับเด้อ
ฮะ
นี่นี่นี่ไอ้เจ็ดหกเจ็ดครับสี่สี่เจ็ดหกนี่มันมาคนละแบบเลยครับแต่ว่ามันมาจวบกันนะครับผม
ครับ
แต่ว่าผมว่าให้ให้เน้นแน่ผมจะฟันธงให้เลยนี่นี่ผมคิดว่าผมชอบเด้อผมชอบเจ็ดหกเจ็ดกับสี่เจ็ดหก กันบอกให้ตรงๆนะ สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหกหกเจ็ดสี่ครับผม ที่ว่าผมชอบนะครับ
ตัวที่ชอบที่สุดสามตัว
ครับผมนี่นี่นะ
ครับนะครับท่านผู้ชมที่ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่ได้
ครับเป็นแนวทางให้ครับผม
จดไม่ทันก็กลับมาดูย้อนหลังให้เดี๋ยวให้อาจารย์พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
เตรียมปากกานะครับผมเตรียมปากกาจดเลย
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
หกสี่สาม
หกสี่สาม
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
ครับ
นะครับผมสำหรับเลขสามตัวของสูตรอาจารย์ม้วนนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ
อ่าเลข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 สี่เจ็ดหกเดี๋ยวผมจะกลับให้พร้อมเด้อพี่น้อง
ครับ
โยกใส่อยู่
ตัวไหน
สี่หกเจ็ด
น้องแป้งใจเย็นน้องแป้ง
สี่หกเจ็ด
สี่เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก
หกเจ็ดสี่ครับผม
หกเจ็ดสี่ครับ
ครับ
ตรง
ตรงๆครับผม
พันตรงตัวไหนครับ
ฟันธง อยู่จุดนี้แหละครับผม
มักสามตัวนั่นแหละครับ
มักสามสามขางไอ้ที่ผมมานี่แหละ ผมดักเลยเด้อไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดหกเจ็ดนี่มันตรงทะเบียนรถผมนั่นแหละครับผม
อืม
รถรถเช่ามาครับรถเช่ามามาแม่รถผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูมาเนาะ
ครับผมเป็นเป็นแนวทางหายเด้อพี่น้อง
ครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าก็เป็นสูตรคำนวณนะครับผม
เออแนวทางห่างมาได้ผมง่ายอย่างดอก ครับสุขนวลครับผมกับโมแมนคนวิเศษวิโสอย่างดอกครับผมกับคนย่างเดินคือกันแหละครับ คันเราผิดพลาดขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับ
ครับ
ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับส่วนอาจารย์ม้วนก็เป็นสูตรคำนวณนะครับผมสูตรคำนวณก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการลงทุนนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับตัวเลขของอาจารย์ม้วนก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับสูตรคำนวณของอาจารย์สามตัวนะครับผมก็ชอบก็นำไปลงทุนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้เราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆต่อไปนะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสูตรคำนวณสามตัวตรงของอาจารย์ม้วนเราก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหรือท่านผู้ชมเห็นต่างอย่างไรก็นำไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับผมสำหรับสูตรคำนวณอาจารย์ม้วนนะครับ
เลยคุณตา
จ้าก็สวยครับผมอ่า
ขอบคุณทั้งช่องขอบคุณ เอฟ ซี แล้วน้องแป้งแล้ว
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเลยสวยจ้าเออเออ
แป้งขอบคุณทั้งช่อง เอฟ ซี เลยที่
เออขอบคุณครับผมครับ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 
ครับ
ที่นำปัจจัยมาสินค้าอาหารน้องแป้งเนาะ
เออค่าอาหารเพิ่นครับผมขอบคุณมากๆครับ
น้อยหลายบ่ว่าครับผมกับเป็นหนึ่งในน้ำใจเนาะ
ครับบว่าครับบว่า บว่าครับผม
ครับเป็นการสนับสนุน
ห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ความเลี้ยงสร้างน้ำการครับผม
ครับ ครับ
คิดว่าเอาบุญท่านเนาะ
เรื่อง เฮ็ดบุญกษัตริย์ใหญ่ปีนี้
เออสร้างสร้างกับครูบ้านครูเมืองเฮานำเนาะ
สีมิโซก ครับ
ก็แล้วแต่จะมีน้ำใจเนาะอาจารย์เนาะ
เออมาได้บ่ได้เรียกดอกอย่างเด้อพี่น้อง
แล้วแต่จะมีน้ำใจถ้าอยากช่วยเลี้ยงน้องแป้งนะครับก็สามารถอาจารย์ม้วนเลยนะครับ
ครับ
ส่วนสำหรับเบอร์โทรนะครับคลิปนี้เราจะไม่ลงเบอร์โทรนะครับเพราะว่าอาจารย์
อากาศเย็นไหมครับอาจารย์ช่วงนี้ อาจารย์อากาศเย็นบ่ช่วงนี้
เย็นครับเย็นครับมากๆเลย
นอนยามขึ้น
โอ้ยามขึ้นเย็นครับผมเย็นมากๆเลย
อืม
เออเห็นจะได้ได้ก็ต้องสู้ครับผม
ครับ
สู้ตั้งมหาเลี้ยงสร้างนะ
ครับเพราะว่าอยู่สุรินทร์เฮากับบ่มีอาหารเนาะ
ครับครับจำเป็นครับ
ครับ จำเป็นที่ต้องเดินทางมาหาอาหารอยู่ต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็
ครับ
อาจารย์แล้วก็ได้พาน้องแป้งมานะครับ
คำนวณ
ทางทีมงานแอดมินของเราก็ได้เดินทางมาตามให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสูตรคำนวณของอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับผมนะครับจะได้เป็นตัวไหนแบบไหนอย่างไรก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้ออาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะกำหนดได้รู้ว่าออกตัวไหนเนาะ
ครับผม ครับ
อาจารย์ครับเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมนะครับถ้าชอบก็ลงทุนถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับเอฟ
ครับผม ครับ
ซี นะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ค่าโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมจะไปเจอที่ไหนอย่างไรนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับสูตรงวดนี้ของอาจารย์นี่ได้คำนวณแล้วหรือเปล่าครับผม
ครับคำนวณเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเป็นสูตรคำนวณเกินซื้อสูตรยังครับอาจารย์ขอ
สูตรพันล้านครับผม
สูตรพระล้านของอาจารย์ม้วน
ครับผม
ครับสูตรงวดนี้อาจารย์คาดว่า มั่นใจไปใดครับในสูตรของอาจารย์ทิศมั่งคำนวณงวดนี้ปีใหม่แล้ว
ผมเห็ดมากครับมันผมทำอะไรรู้แล้วคำนวณรู้แล้วผมก็ว่าแบบเก่าแหละครับทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิมครับ ฟันธงคือเก่าแหละครับผม
มักคือเก่า
มักคือเก่าครับ
สำหรับงวดที่ผ่านมาวันหนึ่งนี่เขาตัวโตดเนาะ
ครับ
เขาตัวโตดนะครับ วันนี้งวดนี้อาจารย์คิดว่าน่าสิมาอีกคือเก่า
มาคือเก่าครับผม
ครับบ่บ่บ่ให้ตัดตัวใดตัวหนึ่งออก
ครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับผม
ได้แล้วครับสูตรตัวนี้
ได้ได้แล้วครับผม
โอ้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมให้
นี่ครับผม
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมใช้วิธีการเตรียมสมุดและปากกา
เออจดเอาได้ครับเด้อเอา
เตรียมจดนะครับผมเพราะว่าอาจารย์แกจะบอกเป็นตัวตัวไปเราทางเราจะขึ้นตัวเลขให้ไม่นานนะครับให้
สองตัว
เอฟ ซี
ครับผม
เตรียมสมุดและปากกาหรือท่านใดที่รับชมอยู่ให้พักหน้าจอไว้ก่อนแล้วไปเตรียมสมุดและปากกาเดี๋ยวทางอาจารย์แกจะบอกเป็นตัวเลขมาเลยเพราะว่าทางเราจะไม่ขึ้นตัวเลขให้นะครับผมจะขึ้นให้อยู่ท้ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่เตรียมแคปก็แคปได้เลยนะครับอาจารย์ครับตัวไหนนะครับที่อาจารย์
อ่าไอ้ผม บอกไปนี่เป็นแนวทางให้เด้อครับเด้อถือว่าถือก็จะว่าผมนะครับแต่ว่าผมก็ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่านั่นละ
ครับ
สามหนึ่งครับผม
สามหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับ
สี่สาม
สี่สาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
เจ็ดหกกับหกเจ็ดมันมาคนละคนละทางครับผมคำนวณเลยมันมาคนละคนทางครับผม
เป็นเป็นจะได้ครับอาจารย์ครับเจ็ดหกคือมาซ้ำกันครับมันมาลักษณะแบบไหนคือว่า
มันว่ามันมาแบบว่ามันมาคนละทางแล้วมันไปบวกกับหลักร้อยคนละแบบไงครับผม
อ๋อมันมันมันเป็นสูตรที่คำนวณมาแล้วแล้วมาตกเจ็ดหกทอกัน
ครับผมมันมาตก
แต่แต่ต้นทางมามาคนละต้นทาง
คนละคนละต้นทางครับผม
อืมมันก็เลยได้เป็นเจ็ดหกสองตัวนะครับ
ครับ ครับผม
นะครับตัวเลขก็ย้ำอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์
ครับผมสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์
ครับ
สี่สาม
ครับ
หกเจ็ดเจ็ดหกครับผมมีสามีแล้วครับผมหาหางคือเก่าแล้วครับผม
หางคือเก่าสำหรับตัวเลขสองตัวเนาะ
ครับงวดนี้ครับบ่แน่เด้ออาจจะมาทั้งสองสองขางเด้อสองสองทางครับผม
สองทางไปกลับ
ครับ
งวดนี้เลขออกวันที่สิบเจ็ดเด้อ สิบเจ็ดมกรา
สิบเจ็ดมกรา
ไม่ใช่สิบหก
ครับเป็นเป็นแนวทางให้เด้อครับพี่น้องเอ้ยเป็นแนวทางให้เด้อครับ
อาจารย์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ
ครับบ่ได้ให้งมง่ายอย่างเด้อครับ
ครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเนาะอาจารย์นะครับการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับผม ครับผม ครับครับครับมีสิทธิ์รถ ครับ
นะครับมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามตัวเลขของอาจารย์ม้วนอยู่นะครับผมก็ทางช่องและทีมงานก็ยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
ครับผม
นะครับส่วนอาจารย์นี่ก็เป็นเพียงคนคำนวณสูตรนะครับผมเนาะอาจารย์ก็บ่สามารถจะรับรู้ได้ว่าสิเข้าบ่เข้าสิออกบ่ออก
ครับ ไม่รู้คือกันนะไม่รู้ครับผมกับคนธรรมดาคือกันเลยครับ
ครับธรรมดาคือกันก็เป็น
เออผมไม่ได้ว่าผมจะเป็นอาจารย์จริงใหญ่อะไรหรอกครับผมกับคนธรรมดาครับผม
แต่ แต่ที่เขา ทุกงวดที่เขามาทายทำน่ะเขาทุกงวด
อ่ะ อ่าอาศัยว่าแบบพูดพูดเดียวง่ายๆภาษาบ้านผมว่าว่าว่ามันฟุกไป
อ่า
เออแบบว่ามันฟุกครับ
อืม
แต่แต่มันเข้าทุกงวดติดกันมานี่จักงวดแล้วนี่สาม
ขอใส่คำว่าฟุกครับผม เหตุกับผมก็ถึก
ครับอ่ะก้อนนั้นบ่ได้มาทายเพิ่งเพิ่งได้มาทาย
เออ มาตลอดแต่ผมซื้อมาหลายผมซื้อ ตัวละร้อยสองร้อยแต่ละครับพ่อได้ฟัง
ครับ มื้อนี้เฮา มานำมา
ทำครับผม
ครับสุดท้ายท้ายสุดครับอาจารย์ครับมีหยังสิฝากถึง
ปีใหม่
เอฟ ซี บอที่เพิ่นมาซอยค่าอาหารนะครับน้องแป้งของเฮานะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นได้มีน้ำใจนะครับผมได้มาซอยเลี้ยงน้องแป้งซอยอาจารย์นะครับผม
ผม ไม่มียังไงหรอกครับผมมีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆครับ ครับที่ซอยเลี้ยงสร้างผมครับขอบคุณมากๆครับผมปีใหม่ขอให้มีความสุขความเจริญครับ รวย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 โชคดีตลอดกาลคือเก่าแหละครับผม
ครับนี่คืออาจารย์หมวดนะครับเนาะก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ได้โอนปัจจัยนะครับผมโอนค่าอาหารมาซอยน้องแป้งนะครับผมกับคนละห้าสิบบาทคนละร้อยสองร้อยแรงตามแรงศรัทธาเนาะ
ครับผม ครับ เออครับผม
ครับน้อยหลายบ่ว่ากันครับผมนะครับ
บอกว่ากันบอกว่ากันครับผม
สำหรับท่านใดมีน้ำใจนะครับผมเดี๋ยวทางช่องนะครับผมจะขึ้นนะครับผมจะขึ้นเลขที่บัญชีให้นะครับผมสำหรับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนงวดนี้จะไม่ขออนุญาตลงให้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับท่านใดที่มีเบอร์โทรในคลิปก่อนๆก็จดเอานะครับสำหรับคลิปนี้เราจะไม่ลงเบอร์โทรนะครับผมเพราะว่าอาจารย์ม้วนจะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมตั้งแต่ที่เราเปิดเบอร์โทรไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผมครับผม
ครับก็ยังรับสายคือเก่านะครับผมก็
รับสายคือเก่าครับผม
บางท่านอาจจะโทรมาอาจจะบ่ได้รับก็บ่ก็อย่าว่ากันเพราะว่าอาจารย์ก็คนโทรเขาหลาย
เออจะว่ากันจะว่ากัน ครับ
ครับคนโทรเขาหลายก็บางคนก็สิน้อยใจว่าเอ้าโทรหาอาจารย์คืออาจารย์บ่รับบ่แม่นจังซั่นครับอาจารย์เพราะว่าคนโทรหลายบางทีอาจารย์ก็
เออ ครับครับครับ
แบตเนาะครับผมลักษณะพุ่มพุ่มกันอยู่นะครับผมเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้มีไฟฟ้าใส่นะครับผมลักษณะที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมลางเทื่อก็แบตหมดนะครับผม
เออลังเทียกับแบดเมิร์ด อย่างที่แหละครับ
นะครับอาจารย์ก็จะอยู่
ออกนอกสถานที่ครับผมเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตามทงหน้าทุกอย่างสี่นะครับเพราะว่าเพิ่นเดินทางนะครับผมมาเลี้ยงน้องแป้งนะครับผมนะครับได้ออกจากต่างจังหวัดมามาเลี้ยงน้องแป้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เออ ครับ
สำหรับวิธีท่านใดที่ตามอาจารย์ม่วนนะครับคนเลี้ยงช้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขที่บัญชีเด้อนะครับ
แต่ว่าแต่
ครับ
แต่ว่าเลขเลขคำนวณมานี่มันจะตรงทะเบียนรถผมพอดีนะครับเด้อ
ของงวดเนี่ย
ทะเบียนใดครับไปเมืองไหนบ่ครับผมให้เมืองไหนครับ
ได้ได้ได้ครับผมมาขึ้นมักเลยนะครับผม
ครับทะเบียนรถของอาจารย์เองเลยบ่ครับ
บอรถเป็นรถรถหลานครับผมเศร้าเขามากครับเศร้าเขามากครั้บ
รถหลาน โอ เสามาแต่ว่ามันพอดี
ครับ
พอดีก็ทะเบียนเลย
แบบว่าผมกลับมามีรถผมจะย่างมากมันก็ไกลเนาะ
ครับ
หลานเขาเลยให้เศร้ามากนะครับ นี่นี่นี่ครับผมนี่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 สามโตเลยผมหมักเลยเขาพอดีเลยครับผม
โอ้เขาเขาตัวใดครับ
นี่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 ครับ
หนึ่งเจ็ด
นี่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 
หกเจ็ดบ่
เจ็ดหกเจ็ดครับ
เจ็ดหก
เจ็ด
โอ
ผม
หกเจ็ด
้
ผมคิดว่าฟันธงอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยอย่าบ่หายงมง่ายเด้อ
นี่ นี่ครับผมพอดี
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
งวดก้อนเนี่ยงวดก้อนเนี่ยสองแปด
นี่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 งวดก้อนนี่คือกัน
แปดสอง
นี่งวดก้อนนี่สองแปดแปดสอง
ครับ
นี่งวดก้อนนี่นี่นี่ตัวเลขที่หน้ารถนี่เป็น
ครับผม
บ่ได้แม่นความฝันเลยครับพอดีสูตรคำนวณได้มันตรงกันนะครับมันมันตรงกันกับสูตรคำนวณพอดี
มันเข่าพอดีครับผม บางเถื่อเจ้าจะนั่งแม่จะนั่งเพิ่นก็ให้เนาะนี่นี่มันตรงกันผมเลยว่าว้าฟันธงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่อย่านั่งรถ
ตรงกับงวดนี้
ครับบ่ให้งมง่ายเด้อ
ครับ
ไม่นี่เด้แปดสอง
นี่นะนี่นี่นี่ครับผม
แปดสองก็ออกไปแล้ว
อันนี้ก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกตรงอ่ะที่มากกัน
อ่าเป็นแนวทางให้ซื้อรถหวยลอตเตอรี่เด้อ
เจ็ดหกเจ็ดเนาะ
ก็ตรงกับสูตรของอาจารย์เลย
สวัสดีพอดีครับตรงเลย
ครับ นี่นี่นี่บ่แม่นเรียกความฝันแต่เป็นเลขที่คำนวณแล้วมันพอดีมา
มันตรง
มันมา
ตรงกับ
ครับ
ตรงกับทะเบียน
ทะเบียนรถของอาจารย์ม่วนตีได้ขนน้องแป้งมา นะครับผมนี่ครับ
เป็นมันเป็นรถหลานครับรถหลานเศร้าเศร้ารถเขามาครับพอไปรถผมผมกับรถผมรวยโพดผมผมมีครับผมเศร้าเขามาครับ
รถหลานนะครับรถหลาน เราเข้ามาเท่านึงครับ
เออเศร้ามากครับทีนึงครับ
เช่ารถหลานไหม
ครับ
ครับเป็นแนวทางนะครับนี่ก็เป็นแนวทางได้ครับกับว่าแปดสองนี่ก็ออกไปงวดก้อนเนี่ยเนาะคำพูดได้กลับกับสองแปดนะครับผมกันนะนี่
แนวทางให้ ครับผม
นี่ครับผมท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ
ทุกอย่างมันจะลงล็อกหมดเลยมันมาตรงเลขคำนวณพอดีเลย
ครับ มาตรงกันเลยคำนวณพอดี
นี่นะ ครับผม
ครับบ่บ่แม่นฝัน
หกเจ็ดเนาะ
นี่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 
ครับมันก็แปลกมันก็น่าสัจจ์อยู่นะครับเนาะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวไก่มือเดี๋ยวผมจะไอ้เดี๋ยวอีกที่นึงหรอก
ครับเรื่องความฝันน่ะ
เออเดี๋ยวจะเสียงเสียงหยังไห้นะแต่ว่าใจดิมักคือว่ามักอะไรมักไอ้ตัวที่ผมบอกนั่นแหละ
คือมักได้ตัวเนี่ยมักคักมักแฮง
ครับ มักเลย
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่
นี่จุดสองตัวที่มันมันกลับกันนี่มันมีสองทางมาด้านนี่ไหน
อืม
ที่ผมบอกนั่นแหละ
ครับ
เป็นสูตรตัวเดียวกันแต่มัน
มันมาตรงนี่รถนี่
มันมันตรงเจ็ดหกเจ็ดได้เลย
ครับ
เฮ็ดสูตรออกมาแล้วมาตรงกับทะเบียนรถ
ได้เลยนี่ นี่มันตรงกันนี่มันน่าพิจารณาเด้อ
นั่นแหละ
ครับผม
บ่ได้ให้ความง่ายนะ
ครับ
ครับ
บอกไว้ก่อน
ครับเป็นความ
ถึงบ่ถึงก็จะว่าผมเด้อ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผมกับเป็นคนพิเศษพิโสหยังครับผมเดินดินเลี้ยงสร้างคือเก่าแหละครับผม
ครับใช้วิจารณญาณนะครับ
พิจารณาเอาครับ
เป็นสูตรคำนวณนะครับผม
ครับ
เอาสามสามสาม
ก็ผมให้อีกครับผม
อ๋อเอาเดี๋ยวไปเบิ้งสูตรสามตัวอาจารย์มืออีกครั้งนึงนะครับ
ครับ
สองตัวก็เราก็ให้แล้วเดี๋ยวไปเบิ้งสูตรสามตัวกันนะครับ
บัดนี้สูตรสามตัว ล่อสูตรสามตัวเนาะในคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม